ทะสถิตอยู่ในใจไทยทั้งชาติ ทะเปลืองปราดแก้ปัญหาพาสุขสันต์ ทะเสริมศาสตร์ศิลป์ขันขานสารสัมพันธ์ ทะบุกบันมิขยาดราชกิจจา ทะเสด็จไปทั่วแดนทุกแคว้นเขต ดุจมาตุเรศรักบุตรสุดห่วงหา อาทรทุกข์สุขของผองประชา เยี่ยมไพร่ฟ้าทุกหมู่เหล่าผองเผ่าไทย สุภมงคลดลดิถีศรีสิงหา 12 มาบรรจบครบสมัย เฉลิมชนราชินีศรีกรุงไกร ขอเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีศิลนรงค์หลวงเทพนิมิตร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 พร้อมด้วยข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 14